E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะรู้งี้เป็นแฟนกันตั้งนานแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เหมาะกับหลายๆคู่ที่รู้จักกันเป็นอย่างดีถูกไหมบางครั้งบางคนถ้าไม่ได้รู้จักดีขนาดนั้น เราอาจจะไม่ใช่ก็ได้ป่ะภาพในจินตนาการกับสิ่งที่คิดกับสิ่งที่เป็นมันอาจจะไม่เท่ากันป่ะวันก่อนเพิ่งลองคุยคุณผู้ฟังลองคิดดิว่าถ้าเกิดสมมติเราขอพรได้หนึ่งข้อ หนึ่งข้อ สมมติว่าคนเราตอนเด็กๆเราไปมักจะขอเรื่องความรักกันเนาะขอให้สมหวังขอให้เขาชอบฉันขอให้เรารักกันขอให้เราได้อยู่ด้วยกัน แต่บางครั้งเราบอกไม่ได้เลยคนที่เราคิดว่ามันใช่อ่ะคุยไปแล้วสามเดือนหกเดือนอ่ะ แต่อยู่ด้วยกันมันจะใช่จริงหรือเปล่าหรือคนบางคนเป็นเพื่อนที่ดีมากเลยนะเป็นเพื่อนที่แบบดีดี ขอให้มันเป็นแฟนที่ดีของเราเถอะมันบอกไม่ได้อ่ะบางทีพอข้ามเส้นเพื่อนปุ๊บอ่ะ
พังเลย
มันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันมีอะไรบางอย่างมันอีคำว่าแฟนมันก็มีอะไรที่แปลกอยู่แล้วก็กระเถิบกันเป็นคนในครอบครัวมันก็มีอะไรบางอย่างที่แปลกอยู่ สนามนี้ไม่ลงเองไม่รู้ถูกปะ
จริงครับ
เป็นสนามที่ไม่ลงเองไม่มีใครรู้เลยแล้วขนาดลงสนามเองแล้วเปลี่ยนไปหลายสนาม
อืม
ยังไม่มีสูตรตายตัวเลยเพราะฉะนั้นนะคะบางทีเราก็ยังไม่รู้หรอกคุณผู้ฟังในวันนี้ที่เราคบใครสักคนหนึ่งเขาจะอยู่กับเราไปได้อีกนานมากน้อยแค่ไหน
ถูก
ทำอะไรก็แล้วแต่ทำที่เราเองจะไม่เสียใจในภายหลังก็แล้วกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ถูกไหมพูดจาถนอมหูกันไว้ถนอมใจไว้มันก็ดีแต่บางทีถ้ามันมีโมโหบ้าง
อืม
ก็เข้าใจว่ามันยากที่จะเก็บถูกปะ
ครับ
บางทีถ้าเราจะต้องหาใครสักคนที่คบบางทีก็ต้องหาคนที่ เราเองไม่ใช่ว่าจะแบความไม่ดีไปซะทั้งหมดแล้วก็บอกว่าเธอต้องรักฉันให้ได้
อืม
แต่ว่าเธอรักฉันจริงอาจจะไม่ดีใส่เขาจนโหดไปบางทีมันก็ไม่จำเป็น
อืม
แต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงให้ตัวเองดีขึ้นบ้างเพราะเราเห็นว่าไอ้นิสัยเนี้ยถ้าเราแก้ไขแล้วมันก็ดีกับตัวเราด้วยแล้วก็จะเป็นผลดีกับคนอื่น มันก็อาจจะทำให้ชีวิตคู่ยืนยาวขึ้นไหม
ใช่ ใช่
แต่เราก็ต้องรับอีกคนหนึ่งได้และอีกคนก็ต้องรับในสิ่งที่เราเป็นและยินดีที่จะเห็นเราเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นน่ะ
ใช่ อืม
หรือเปล่า
ก็ปรับตัวอืม
เป็นกำลังใจให้กันน่ะนะมันอาจจะไม่ได้ง่ายหรอก
ใช่ ไม่ง่ายอยู่แล้วครับ
มันไม่มีอะไรง่ายเลยคุณผู้ฟัง
อืม
เมื่อวานกับวันนี้ผ่านมาแต่ละวันมันยังไม่ง่ายเลย เรื่องทุกเรื่องอ่ะ มันเคยยาก
อือฮึ
แต่พอผ่านได้เดี๋ยวมันก็ง่ายค่ะจริงๆเนาะพี่กวางเนาะคุณผู้ฟังมันมันเป็นอย่างนี้เสมอนะคะอ้อมก็ไม่รู้หรอกคุณผู้ฟังเจออะไรกันมาบ้างบางคนก็หายจากอ้อมไปสามวันห้าวันอาทิตย์หนึ่งก็ขอบคุณที่กลับมาแล้วบอกว่าเนี่ยเหมือนธานอสดีดนิ้วมาให้นางกลับมาหาอ้อมแล้ว
จริงครับ อืม
ใช่ไหมพี่กวาง
ใช่ครับ
นางส่งมาว่ากลับมาแล้วธานอสดีดนิ้วให้กลับมาแล้วสบายดีนะครับแม่ของมาตาลดา <laughs> on air แล้วนี่
อ๋อ ใช่ กลับมา rerun
กลับมา rerun ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วแม่มาตามมาหรือยัง
ยังไม่แน่
ไม่ได้ดูเลยแม่มาจริงๆแม่คงอยากคุยกับว่าที่ลูกเขย
อืม อืม
ด้วยเพราะลูกสาวตัวเองคุยบ่อย
ครับ
นะคะอ่ะ ฟ้าฝนมืดครึ้มวันนี้ก็ครึ้มๆอยู่นะคะเขาก็บอกว่าให้เราระวังเรื่องของฟ้าฝนประมาณหนึ่งแต่จำได้ไหมว่า เขาบอกว่าปีนี้ฝนจะน้อยกว่าปกติแต่ท่านโค
อืม
ท่านโคก็ท่านวัวของเราอ่ะ
อืม
ก็บอกว่าปีนี้ฟ้าฝนก็น้ำก็จะพอดีพอดี
อุดมสมบูรณ์ใช่
ไม่มากเกินไปอย่ามากเกินไปเลยขอมากพอดีแต่ประเด็นขอให้มากและมีที่กักเก็บได้อย่างพอดีแล้วกันเพราะว่า
อืม จริงพื้นที่
มันร้อนเยอะแล้วอ่ะ ผลผลิตของผลไม้ของเกษตรอ่ะ
ใช่
มันเปลี่ยนไปแล้วมันทำให้ราคาอาหารราคาสูงขึ้นราคาผลไม้ราคาสูงขึ้นมันก็ทำให้ผู้บริโภคในประเทศก็อาจจะลำบากกันสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ฟังอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับในแต่ละวันแต่ละวันของคุณและเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังมือสั่นกำลังจะเขียนไปรษณียบัตรนะคะว่าสิบหกทีมที่เข้ารอบเนี่ยสิบหกทีมสุดท้ายสำหรับล็อตเนี้ยจะมีทีมอะไรบ้างอ้อมกำลังพูดถึง ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบสี่ อันแน่ เรียกได้ว่าเข้าลิฟต์มา คนในลิฟต์ยังพูดเลย เอายังไงทีมอะไรวะตกลงคืนนี้ยังไงวะตกลงยังไงคืนนี้มีไหมพี่กวาง
อืม คืนนี้มีครับ
คืนนี้ใครครับ
คืนนี้วันนี้วันอังคารวันนี้มี
ครับผม
อ่า ฝรั่งเศสโปแลนด์
yeah
มีเนเธอร์แลนด์ออสเตรีย มีเดนมาร์กเซอร์เวีย
yeah
และทีมมหัศขวัญใจมาคนไทยอังกฤษกับสโลเวเนียครับ
yeah วันนี้ทั้งหมดแปดคู่เอ้ยสี่คู่แปดทีม
ครับสี่คู่แปดทีม ใช่
วันนี้นะคะคุณผู้ฟังตรงกับวันที่ยี่สิบห้าถูกไหม
ถูกต้องครับ
ถ้าวันนี้ยี่สิบห้าวันนี้สี่คู่แปดทีมแปลว่าตอนนี้เรายังอยู่ในล็อตของสามสิบสองทีมอยู่
รอบแรกครับ อืม
เรากำลังจะต้องตัดไปเหลือสิบหกแล้วถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เรากำลังจะตัดไปเหลือสิบหกเพราะฉะนั้นจำได้ไหมอ้อมเคยพูดว่าไปรษณีย์ไทยเขาปีนี้เขาจะให้เข้ารอบเข้าร่วมเนี่ยสนุกสองรอบอ้อมมาขอทวนกติกาคุณผู้ฟังนิดนึงเพราะว่าในเมื่อมันกำลังจะเข้าสู่สิบหกทีมสุดท้ายแล้วนะ
อือฮึ
ไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาชวนให้เราเนี่ยไปเชียร์ศึกฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งปีนี้ถามว่าพิเศษยังไงเมื่อกี้ที่อ้อมบอกคือลุ้นโชคถึงสองรอบเป็นไงฉันรู้ทุกเรื่องจริงๆนะ
อือฮึ
ใช่ไหม เรื่องแบบนี้ขอให้บอก เรื่องลุ้นเนี่ย <laughs> ขอให้ขอให้เชื่อทางฉันสำหรับโชคชุดแรกนะคะเราจะแจกให้กับผู้ที่เชียร์ทีมที่เข้ารอบสิบหกทีมสุดท้าย เพียงแค่คุณส่งไปรษณียบัตรและโปสการ์ดออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Prompt Post และแอปพลิเคชันเป๋าตังในราคาสองบาทเท่าเดิมนะคะภายในวันที่ยี่สิบหกมิถุนาก็คือ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าตัดพรุ่งนี้ถูกไหม
วันพรุ่งนี้ อือฮึ ใช่ครับ
แต่มันต้องส่งวันนี้ภายในยี่สิบหกอ่ะ ถูกปะ
อือฮึ ก็พรุ่งนี้ได้อีกหนึ่งวันอืม
อ่า ใช่ไหมแต่เขาใช้คำว่าภายในวันที่ยี่สิบหกนะคะ
อืม อือฮึอือฮึ
ภายในวันที่ยี่สิบหกโดย
อืม
ยึดตราประทับเป็นเกณฑ์
ใช่ อืม
โดยจะจับรายชื่อผู้โชคดีที่เชียร์ประเทศที่เข้ารอบสมมุติเราบอกว่ารอบสิบหกทีมสุดท้ายนะคะ
อือฮึ
ก็จะจับทั้งหมดสิบหกประเทศถูกไหม
ใช่ครับ
หนึ่งรางวัลประเทศละหนึ่งรางวัลเราจะจับสิบหกประเทศนะคะประเทศละหนึ่งรางวัลรางวัลละ
อืม อือฮึ
สี่หมื่นหกพัน บาทนี่สำหรับรอบแรกและสิบหกทีมแรก
อืม ครับ
ก็แปลว่ามูลค่าเนี่ยมันจะอยู่ที่ เจ็ดแสน สามหมื่นหกพัน คุณจะส่งทีมไหนก็ได้ สิบหก ทีมอะ
อืม
แล้วเอาไปจับคุณมีโอกาสเป็นหนึ่งในนั้นถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ในวันที่สามกรกฎาคมนี้
อืม
และหากประเทศใดได้แชมป์ การแข่งขันฟุตบอลครั้งนี้เนี่ยนะ
ครับ
แห่งชาติยุโรปเนี่ยนะ
อืม
ไปรษณียบัตรของประเทศนั้น
อืม
ก็จะถูกนำไปลุ้นรับโชคชุดใหญ่อีกครั้ง
อา
หลังจากจบการแข่งขันด้วยนะคะ
อื
เพราะฉะนั้นคุณจะมั่นใจได้ว่าไปรษณียบัตรและโปสการ์ดออนไลน์ทุกฉบับที่ร่วมกิจกรรมตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายน
ม
ใดๆทั้งหมดเนี่ยจะเข้าสู่ระบบกระบวนการจัดการของรางวัลอย่างแน่นอน ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์โพสต์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยรัฐ นะคะ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช และทุกสื่อในเครือไทยรัฐ สิบหก ทีมสุดท้ายมีใครบ้างนะ คนเราเขาเก่งอะไรกันไว้บ้าง อังกฤษ
อังกฤษ อืม
ฝรั่งเศสมีไหม
ฝรั่งเศส สเปน เยอรมัน อะไรประมาณเนี้ยอืม
อ่ะตัวเต็งๆอ่ะ
เต็ง ๆ ใช่
อิตาลี
อิตาลีด้วยใช่
อ่ะ
อา
สเปน
สเปน ใช่ครับ
โปรตุเกส
โปรตุเกสด้วย อืม
นี่ก็ไปแปดแล้วนะ
ใช่
เนี่ยเขาให้เราอีกแปดมันก็พอมีลุ้น
อืม ตอนนี้มันเห็น ๆ อยู่หลายทีมแล้วที่เข้าชัวร์ ๆ อืม
มีม้ามืดไหม
อ่า
มีไหมมีมืดไหมมีมืดไหม
มีบ้าง แต่ก็ต้องดูก่อน เพราะว่าวันเนี้ยมันยัง ยัง ยังตัดกันอีก
เพิ่งเริ่ม
ใช่ครับอืม
มันเพิ่งเริ่มแต่พอเริ่มงวดไปจะมีบาดเจ็บไหมจะมีนู่นนี่นั่นไหมเอาเบื้องต้นก่อนสิบหกทีมสุดท้ายมีทีมไหน
ใช่ อืม
คุณหลับตาเพ่งเอา
อืม
ถูกไหม
ใช่ครับ
ฝันถึงทีมอะไรบ้าง
<chuckles>
เมื่อคืนนี้ฝันถึงพระพิฆเนศ ฝันว่ามองท้องฟ้าแล้วพอมองท้องฟ้าไปแล้วก็เหมือนจะถ่ายรูปแล้วแบบเป็นรูปพระพิฆเนศนะ
อือฮึ
เออแล้วก็เลย ไลน์ไปถามรุ่นพี่ว่าเอ๊ะเวลาเขาแบบว่าไหว้พระพิฆเนศเขาต้องบทไหนเขาบอกอ๋อวันนี้วันท่านพอดีเลยโอ้เขาเพิ่งรู้
อืม อืม
อังคารคลุมโปง สนับสนุนโดย น้ำพริกเผาพันท้าย หนักเครื่องอร่อย คำไหนคำนั้น และออสเทคอาหารสุนัขและแมว น้องหมาก็รัก น้องแมวก็ love
สองทุ่มนะคะอังคารคุมโปงเจอกันสองทุ่มกับพี่แจ็คกับน้ำพริกเผาพันท้ายหนักเครื่องอร่อยคำไหนคำนั้นออสเทคซูเปอร์ฟู้ดอาหารสุนัขและแมวมีเนื้อสด grain free superfood low carb หรือ complex carb นึกถึงออสเทคค่ะ
อังคารคลุมโปง